มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพซงเฮคโยในงาน Fendi Couture สองพันยี่สิบสี่ เด่นปังมาก แม่ก็คือแม่นางเอกคนสวย ซงเฮคโยหรือว่าซองเฮเคียวนะคะ ซึ่งไปร่วมงาน Fendi Couture สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส ความถุงน่องแดงเด่นปังมาก แถมฮเยคโยยังนั่งข้าง ซี อี โอ ของ Fendi อีกด้วยค่ะ เลิศกว่านี้ไม่ไหวแล้วแม่ เปิดภาพซงฮเยคโย งาน Fendi Couture สองพันยี่สิบสี่ เด่นปังมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ